จ้า มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยแนวทางเลขนอยบวกลาวเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 30 มิถุนา 2566 เนาะค่ะ มื้อนี้ย่าก็สิเอาแนวทางให้เอฟซีทุกคน ให้โชคให้หมานคือเก่าจ้า มื้อนี้ย่าก็สิมาบอกให้ลูกให้หลาน ให้มี ให้รวยซุมื้อ ให้ได้ซุมื้อเนาะจ้า ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยได้ค่อยเอาเนาะค่ะเนาะ เฮาเก็บสะสมเสบียงบุญไปเรื่อยๆ เฮาก็สิอยู่ดีมีสุข บ่ว่าแต่ตกทุกข์ลำบาก ย่าก็ประทานพรให้ปลดทุกข์ความลำบากลูกหลานทั่วประเทศไทย ให้สร้างแต่ความดี มาสร้างเจดีย์ให้เจ้าของ ภายภาคหน้าเฮาก็สิอยู่ดีมีสุข บ่เจ็บบ่จนเนาะค่ะ เอา มื้อนี้ย่าก็สิซูมให้เบิ่งเด้อจ้า เลขฮานอยกับลาวมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้แนวทางเลขฮานอยมื้อนี้ก็คือ อันย่าฟันธงไปที่สองโต ฟันธงไปที่ ย่าบ่ได้เขียนอันเครื่องหมายถูกเด้อ จำไว้แน่เด้อ อัน 16 61 ซื้อเอานำแน่ กะตัวเด่นตัวเด็ดกะ 37 57 แล้วกะ 16 อันสองโตที่ว่าบ่ได้ อันนี้ก็คืออัน 59 21 แล้วก็ 00 ตัวนี้ก็คือตัวรองเนาะค่ะ บัดนี้ตัวสามตัว ย่าเด่นไปที่ 375 ตัวรองก็คือ เอา คือมาเขียน 375 อยู่สองเทื่อ เอา ขอโทษขออภัย เพราะว่างานมันหลาย ย่าก็เขียนอันซ้ำเนาะค่ะเนาะ โตเดียวๆ อีหยังย่า คือมา บางหนึ่งย่าบ่ได้เขียนจังซี่ แต่ว่ามันเขียนไปแล้ว ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าเนาะ อันตัวรองก็คือ 370 ตัวเด่นก็คือ 375 เด้อจ้าเด้อ สามตัว ย่าก็มาเขียนแต่ตัวเก่าๆ บ่เป็นหยังดอกเนาะ ลูกก็คงเข้าใจ คนเฒ่าเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันก็เลอะเลอะเลือนเลือนคือว่าล่ะ <laughs> อันนี้มันอยู่นำจิตกับไอ้ผู้เพิ่นมาอยู่นำ เพิ่นเขียนของเพิ่นเนาะ เขียนซ้ำ เขียนแต่โตเก่าๆ ก็ขอให้เอฟซีเข้าใจย่านำจ้ะ เอา ก็ขอให้ญาติพี่น้องลูกหลานทุกคน ก็ขอให้โชคให้หมานเด้อจ้า สาธุ เจริญบุญเจริญธรรมทุกคน ให้ซื้อเลขทุกเวลาให้มีสติ ก็ขอให้โชคให้หมาน ซื้อน้อยใดก็ขอให้ได้เด้อจ้าเด้อ สาธุ เจริญบุญเจริญธรรมลูก